เตรียมอาหารให้ลูกนอก้องอ้ออ้ออ้อหม้ออย่างเชลล์ยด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 มันถอดละมามามาโอ้ลูกหของลูกมันมาอย่างพี่วะ ไปไพาลูกไปคอกโอ้ยจังไังงม่เป็นรหรอกมาจิ้นข้าวมาจิ้นข้าวจังไยจังไยมาเร็วเร็วเร็วมาแม่เรีวียอาหารให้เรียบร้อยค่ะ เข้าสีไปใสอีกใช่ไหมจะเตือ้อจินบะเขาววนวันสิตาไลแถวว่าวนกูวนตัวทองไง่้นลูกนี้อยุเจ็ดแปดตัวทอวงแงกัก่วัเนนงเวลาเลาบักเตอ กันนิดหน่อยมามาม้าสิงของไปกินข้าวไปนดูกันเลยลูกน้อยหาเจ้้นนครอบขลูกจีนแล้วจานแล้วจา เอ, mm. เอา,านี <similar>. ่ประกาศเอานี่อ่ะเอา่อยากวันใดบอกก็เฉยเรื่อยเ่อยฮหอนหอนหอนเราออกบ่นไหอยากเร็วร่างหอนอยิมไหเกิดไรเมื่อไดเมื่อไ่